สวัสดีครับพ่อน้องอ้อยครับ มาติดตาม สวนแม่พุ่มคือเก่าครับนี่ครับ กำลังสิบานครับ กำลังเริ่มบานดอกหอมบานมากแล้วครับ ตอนนี้แรงๆครับ ตอนนี้ตอนแรง
สี่โมงครึ่ง
ก็กำลัง เป็นลังต้นครับต้นใดมา ดอกใหญ่ดอกหอมมากครับ นี่ครับ แต่ว่ารุ่นนี้ก็บ่หลายครับ อ่า สิบเปอร์เซ็นต์ของสวนครับ สิมีรุ่นน้อย ของเพิ่นสิมีรุ่น มะเขือพวงกลางครับนี่ครับรุ่นนี้ ส่วนมาก นะครับของเพิ่นใกล้สิขึ้นมะเขือพวงใหญ่ โต เป็นสวนของแม่พุ่ม อำเภอเดชจังหวัดอุบลเฮาครับ นี่ครับ กระดอก หลายอยู่ครับ ดอก ก็มา ชมติดตามไปเรื่อยๆครับจักหน่อยเป็นหน่วยเป็นหยังกะ ว่าของพ่อน้องอ้อยกะ ท่านได้ใหญ่ปานนี้นะครับมันบ่แม่นรุ่นแรกตัวนี้รุ่นแรกของเพิ่น กะบานครับนี่ครับคือต้นนี้กะ บานหอมครับ กลิ่นหอมเลยดอกทุเรียน ครับกำลังกำลังบานตอนแรงกำลังเริ่มตุ่มๆขึ้นมาสักน้อย แรงหนาวๆเนี่ยครับ มาปัดกันครับ ติดตามด้วยครับสวนแม่ของภูมิครับอำเภอเดช เฮาครับสวัสดีครับ